รู้หรือไม่ทำไมบาร์เซโลนาถึงจะใช้โลโก้ Hot Lips หรือ Rolling Stone คาดบนหน้าอกเสื้อในเกมเอลกลาซิโกวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคมนี้สำหรับที่มาของเรื่องนี้ครับก็คือสปอนเซอร์ในปัจจุบันอย่าง Spotify ที่เป็นแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งเพลงและพอดแคสต์ได้มีการทำข้อตกลงกับสโมสรบาร์เซโลนาไว้ว่า จะต้องอนุญาตให้ Spotify ทำการตลาดบนหน้าอกเสื้ออย่างน้อย 1 หรือ 2 เกมต่อฤดูกาลและเกมเอลกลาซิโกระหว่างบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดครับนี่คือเกมที่มีผู้ชมการแข่งขันสูงมากๆครับนี่จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการที่จะโปรโมทเพลง และประจวบเหมาะกับวง The Rolling Stone มีแผนที่จะปล่อยอัลบั้มใหม่ของพวกเขา และพวกเขาได้ปล่อยไปแล้วเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมในชื่ออัลบั้มว่า Hackney Diamond หากใครอยากฟังก็ลองไปหาฟังดูกันได้ครับ และด้วยชื่อเสียงของวง The Rolling Stone ครับนี่คือวงที่ทำเงินได้มากมายมหาศาลครับและการทำการตลาดในครั้งนี้จะได้ประโยชน์กันทุกฝ่ายเลยทีเดียวครับทั้งการขายเสื้อการโปรโมทเพลงและการเก็บค่าโฆษณา และวง The Rolling Stone ครับเป็นวงที่มีค่าจ้างแพงเป็นอันดับที่ 5 ของโลก ในการที่คุณจะจ้างมาเล่นคอนเสิร์ตในแต่ละครั้งครับคุณจะต้องจ่ายเงินถึง 880,000 ปอนด์หรือราวๆ 39.2 ล้านบาทเลยทีเดียวสำหรับโลโก้ The Rolling Stone จะไม่ได้อยู่บนหน้าอกเสื้อของทีมชายเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ กับทีมหญิงพวกเขาจะสวมชุดแข่งขันนี้ลงเล่นในเกมลีกที่จะพบกับเซบีย่าในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ด้วยเช่นกันสำหรับโลโก้ Hot Lips หรือ Rolling Stone ครับเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 1971 หรือราว 52 ปีผ่านมาครับโดยศิลปินชาวอังกฤษอย่างจอห์นแพทและในปี 1982 จอห์นแพทได้ขายลิขสิทธิ์รูปนี้ให้แก่วง The Rolling Stone ในราคา 26,000 ปอนด์หรือราวๆ 1,150,000 บาท และในปัจจุบันนี้ครับโลโก้นี้ก็ยังสร้างเงินมหาศาลให้กับวง The Rolling Stone และมีการประเมินว่าโลโก้นี้น่าจะมีมูลค่ามากกว่า 100 ล้านปอนด์เลยทีเดียว และสำหรับใครที่อยากได้ชุดแข่งขันที่มีโลโก้ The Rolling Stone นี้ครับก็ต้องบอกว่าผลิตเพียงแค่ 1,899 ตัวเท่านั้น ก็คือผลิตตามปีคศที่ก่อตั้งสโมสรบาร์เซโลนาและจะมีการวางขายอยู่ที่ 300 ยูโรหรือราวๆ 11,600 บาท และที่พิเศษไปยิ่งกว่านั้นครับ คือจะมี 22 ตัวที่จะขายพร้อมลายเซ็นของนักเตะทีมชายและทีมหญิง แบ่งเป็นทีมละ 11 คน และราคาจะถูกเพิ่มมาอีก 10 เท่า โดยจะขายอยู่ที่ราคา 3,000 ยูโรหรือราวๆ 116,000 บาทสำหรับข้อมูลของเสื้อแข่งขันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจพี่ขวัญลามาเซียด้วยครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของโลโก้คาดอกบาร์เซโลนาหากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กันโปรดเพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ